การแข่งขันนัดสำคัญนัดสุดท้ายของวันนี้นะคะ รุ่น U16 ฟิลิปปินส์เจอกับไทย เชือดเฉือนกันด้วยชัยชนะหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะพาตัวเองเนี่ยเข้าไปสู่รายการชิงแชมป์โลก U17 ในปีหน้า @PlernSport เซตแรกของการแข่งขันนะคะ พูดเลยว่าทั้ง2ทีมเนี้ยมาดีหมดเพราะอะไร เพราะว่าแต้มต่อแต้มเลยทุกคนคือ 1 1 2 2 ไปจนถึงคะแนนท้ายเซตอะคะแนนเท่ากันตั้งแต่ต้นไปจนถึงท้ายมาช็อตในช่วงท้ายเท่านั้นเลยนะคะ คะแนนเนี่ยไปจนถึง 22 เท่า 23 เท่า หลังจากนั้นเป็นฟิลิปปินส์ค่ะ ที่เอาชนะเราได้ในเซตแรกด้วยสกอร์ 25-23 ค่ะ แอดว่าทั้งไทยและก็ฟิลิปปินส์นะคะ แอดพูดเลยว่าเหนื่อยทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าแข่งติดต่อกันมาโดยตลอดนะคะ แต่วันนี้ทางฟิลิปปินส์เกมรับค่อนข้างดีนะคะ และทัพสาวไทยเนี่ยตีหัวเสาอาจจะไม่ตาย มันเลยทำให้พอเราตีไม่ตายปุ๊บเกมรับของฟิลิปปินส์เหนียวอยู่แล้วอะแล้วตัวบุกเขาก็ไม่ใช่เล่นๆ ฟาดมาปุ๊บเราก็จบค่ะ เซตแรกคะแนนแต้มต่อแต้มใช่ไหมคะ และเป็นฟิลิปปินส์ที่เอาชนะเราไปได้ พอมาเซตที่2ปุ๊บโอ้โหต้นเซตเลยนะ ต้นเซตเป็นฟิลิปปินส์ที่นำเราอะนำเราอีกแล้วและนำเราไปแบบ นำห่างประมาณ 6 คะแนนเลยนะคะ ฟิลิปปินส์ 12 ไทยยังอยู่ 6 รู้เลยว่าเห็นแบบนี้แล้วแฟนๆวอลเลย์บอลก็เริ่มแบบใจหายใจหล่นแล้วก็ตุ้มๆต่อมๆหนักใจกันไปตามๆกันค่ะ และในเซตที่ 2 ยิ่งแล้วใหญ่เลยค่ะทุกคนพอมาถึงช่วงกลางเซตนะ คือฟิลิปปินส์เนี่ยคะแนนไปถึงแบบ 14-7 แล้วใช่ไหมเราผิดพลาดนะคะเซตเตอร์ของเราเซตไม่เข้ามือคือไม่รู้จังหวะกันอะเซตบอลเร็วเพื่อนเข้าไม่ทันเซตไปหัวเสาแล้วก็ไม่ได้ถึงมือเพื่อนบ้างโอ้โหไปกันใหญ่แล้วค่ะสาวไทยในเซตที่ 2 นี้ต่างจากฟิลิปปินส์นะคะแอดว่าเซตเตอร์ทางฝั่งฟิลิปปินส์จ่ายบอลค่อนข้างแม่นเลยทีเดียว คือเรียกได้ว่าเหมือนจ่ายบอลแล้วจังหวะของตัวขึ้นบุกมันเป๊ะยังไงก็ไม่รู้อะประเด็นคือฝั่งไทยเหมือนจะเป็นบอลแก้ล้วนๆเลยนะคะคะแนนทางฝั่งฟิลิปปินส์ไหลเรื่อยๆเลยนะคะไปถึง 16อะเรายังอยู่ที่ 8 คือเท่านึงเลยนะฟิลิปปินส์ลูกเดียวคือได้แต้มเลยนะคะจบสกอร์ได้เลย ยอมรับแล้วก็ นับถือในเซตเตอร์จ่ายบอลแม่นจริงๆสำหรับฟิลิปปินส์เลยก็เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าทางทัพสาวไทยรู้สึกว่ากดดันในตัวเองรู้สึกเก่งๆแล้วเพราะว่าตีออกตีพลาดเองกันไปหมดเลย ถ้าพูดว่าไทยตีไม่ตายแฟนๆวอลเลย์บอลคิดเหมือนกันไหมคะเราตีหลายลูกมากกว่าจะได้และประเด็นตีหลายลูกแล้วไม่ได้ด้วยนะโดนบล็อกฟิลิปปินส์ด้วยคะแนนเซตนี้มันก็เกินไปนะคะไม่เชื่อในสายตาตัวเองเลยจริงๆคะแนนฟิลิปปินส์ไปถึงคะแนนที่ 23 นะคะตอนแรกเนี่ยทัพสาวไทยเนี่ยคะแนนยังอยู่แบบน้อยนิดอยู่เลยนะแต่อยู่ดีๆก็มาฮึดนะคะจนทำให้ตัวเองเนี่ยคะแนนขึ้นมาเป็น 16 โอ้โห คือมาฮึดในท้ายเซตคือที่จริงถ้าฟอร์มแบบเนี้ยมาตั้งแต่ต้นเซตนะเซตที่2นี่ก็สูสีอยู่นะคะทุกคนคิดดูนะฟิลิปปินส์ก็ปิดไม่ได้เหมือนกันนะคะในเซตที่2เนี่ยคือแบบเกือบนะหมายถึงว่าเกือบที่จะปิดไม่ได้เกือบแล้วจริงๆแต่สุดท้ายด้วยคะแนนเขาแบบ24มานานอ่ะเขาก็ปิดได้ด้วยสกอร์25-20ในเซตที่2นะคะเอาชนะเราไป2-0เซตแล้ว oh my god เดือดนะคะเดือดเหมือนหมอนทองเลยตอนเนี้ยคือหมอนทองเดือดยังไง U16 ไทยเดือดอย่างนั้นแต่หมอนทองก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วแหละค่ะพลาดแชมป์ไปในปีนี้นะคะมาเซตที่3ของวอลเลย์บอล U16 นะคะทุกคนเหมือนสาวไทยจะปรับเกมมาได้ดีนะคะในช่วงต้นเซตไม่ได้ตามฟิลิปปินส์แล้วนะสำหรับเซตที่3นี้นะคะเป็นไทยเอาคะแนนไปถึง12ฟิลิปปินส์อยู่ที่7ห่างกัน5คะแนนแก้เกมมาดีนะสำหรับโค้ชนะคะในเซตที่3นี้แต่ว่าแฟนๆคงมองว่าช้าไปหรือเปล่าพูดไม่ทันขาดคำนะคะคะแนนไทยเนี่ย คือห่างจากเขา5ใช่ไหมคะพอแป๊บเดียวพริบตาเดียวฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็น11-13ห่างกัน2ค่ะช่องว่างเหลือแบบนิดเดียวมากๆแล้วก็ไวมากๆด้วยแต่สุดท้ายนะคะด้วยความที่สาวไทยของเราเนี่ยได้เปรียบตั้งแต่ต้นเซตในเซตที่3นี้นะทำให้ไทยเนี่ยชนะฟิลิปปินส์ในเซตที่3ด้วยสกอร์25-19ค่ะเราได้มา1เซตแล้วทุกคนแต่ประมาทฟิลิปปินส์ไม่ได้เลยนะคะในเซตที่3มาไทยนำเยอะก็จริงนะแต่ฟิลิปปินส์อ่ะพยายามเบียดขึ้นมาแบบคืออีกนิดนึงก็ใกล้เราแล้วนะคะก็ยังพูดได้เลยนะว่าฟิลิปปินส์มือเซตค่อนข้างดีจ่ายแม่นตัวบุกในทุกตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นแบบ OP OH MB เนี่ย เข้ามือหมดเลยคือเก่งในเซตที่4นี้พูดได้เลยว่าคะแนนแต้มต่อแต้มเลยนะคะคือในช่วงต้นเซตเนี่ยไทยก็นำฟิลิปปินส์นะคะแต่ว่าฟิลิปปินส์บอกแล้วว่าพริบตาเดียวก็คือคะแนนเท่าเราได้เลยอะคือเซต4นี่บีบหัวใจมากๆเลยนะคะเพราะว่าเรานี่ก็นำเขาอยู่นะแต่สักพักมันก็กลายเป็นแต้มต่อแต้มในช่วงกลางเซตคะแนนเท่ากันแบบ15เท่าเลยนะคะคะแนนเท่ากันในช่วงท้ายเซตค่ะทุกคน19-19โหทุกคนพริบตาเดียวอีกแล้วในช่วงท้ายเซตอีกแล้วค่ะพอมาเซตที่4นะฟิลิปปินส์ทำคะแนนขึ้นนำไทย 21-19 บ้าไปแล้วสุดท้ายนะคะการแข่งขันรายการนี้ฟิลิปปินส์เอาชนะไทยด้วยสกอร์ 25-22 ค่ะทำให้ฟิลิปปินส์คว้าอันดับที่5ไปได้และเราจบอันดับที่6นะคะฟิลิปปินส์ได้ตั๋วไปการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปีหน้าที่ประเทศชิลีรุ่น U17 ทันทีค่ะทัพสาวไทยอาจจะต้องดูรอบ qualify หรือเปล่านะคะแอดไม่แน่ใจว่าตัวเองจะมีอันดับโลกที่สูงที่สุดสามารถคว้าตั๋วไปชิงแชมป์โลกรุ่น U17 ได้อีกหรือไม่ทุกคนคะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมไทยถึงแพ้ฟิลิปปินส์ทำไมรุ่น U18 U19 ไทยก็มาแพ้อินโดนีเซีย เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะคะสำหรับการที่คำว่าทีมชาติไทยเนี่ยมาแพ้ให้กับทีมเพื่อนบ้านวอลเลย์บอลไทยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่ามันเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วที่เราจะต้องรีบพัฒนามากกว่านี้นะคะเพราะว่าเพื่อนบ้านเราวิ่งแซงเราเรียบร้อยแล้วการแข่งขันวันนี้แฟนๆเห็นจุดไหนที่ไทยเนี่ยถึงแพ้ฟิลิปปินส์และจุดไหนที่ทำให้ฟิลิปปินส์เนี่ยถึงชนะไทยได้เมนเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะทุกคนเมนแบบสุภาพนะ
แฟน แล้ว